ครับ ก็เลยเป็นแบบว่า
อืม
เป็นเหมือนว่าสำเร็จอีกวิชาหนึ่งอะเนาะต่อยอดมาจากที่ว่า ไปดูเซลล์พลังงานของสมเด็จท่านได้
อ่าใช่ใช่ คือมันสามารถที่จะไปเทียบเคียงได้หมดเลยคือเราจะไม่ใช้คือตอนที่ผมดูไอ้ศาสตร์เพนดูลัมอ่ะ
ครับ ครับ
เขาจะเอาพระเนี่ยไปเทียบกับพระ
อืมครับ
คือเอาสมมติมีพระสมเด็จองค์นี้ใช่ไหม
ครับ
เขาก็จะจับว่าเอ้ยองค์นี้เขาจับว่าแรงใช่ป่ะเขาก็จะเอาไว้เป็นครูแล้วก็ไปเทียบกับองค์พระอีกองค์หนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ว่าถ้าเกิดพลังงานเหมือนองค์เนี้ยก็คือเป็นของแท้
ครับ
แต่ของเราเนี่ยมันเหนือขึ้นไปอีก
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือของเราเราเข้าไปสื่อกับจิต
พลังงานของท่านเลยบารมีท่านญาณท่าน
พลังงานของท่านเขาเรียก เข้าไปเชื่อมกับกระแสบารมีของหลวงปู่ท่านโดยตรงเลยคือมันสามารถที่จะเข้าไปเชื่อมได้ทุกพระองค์เลยนะ
ครับไม่ว่าจะเป็นรูป อ่า
เออ
เสด็จเตี่ยอย่างนี้ครับแล้วก็ครูบาอาจารย์
ใช่ใช่ทุกองค์เลยคือ ผมมีอัลบั้มอยู่3อัลบั้มเป็นอัลบั้มรูปผมก็จะเอาเป็นรูปเกจิอาจารย์เนี่ยเอาไว้หมดเลยเวลาถ้าเกิดมีปัญหาที่ว่าสงสัยว่าเอ้ยอันนี้ใช่ของท่านหรือเปล่าเนี่ยก็จะเอารูปเนี่ยมาแล้วก็ขอดูพลังงานของท่านก่อนแล้วก็มาเทียบกับวัตถุมงคลที่ท่านสร้าง
อืม ครับ ครับ
คือมันต้องเป็นเซลล์เดียวกันอะเซลล์พลังงานเดียวกัน
ก็ต้องคือวิ่ง หลังจากที่รู้
ใช่
พุทธคุณแล้วก็ต้องรู้ว่าต้องครบทุกด้านตามพลังงานท่านถึงจะว่าอาจารย์ก็จะแน่นอนแล้วว่าในศาสตร์พลังพุทธคุณเราเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ เออ
ถึงจะมั่นใจว่าองค์เนี้ยแหละ ของท่านสมเด็จท่าน
อ่า ของท่านแน่นอนเลย
อันเนี้ยองค์เนี้ยแหละเป็นของหลวงพ่อกันแน่อะไร
เออแล้วก็มีอย่างนี้อีกผมก็จะคือมือก็มันแปลกเราทำไมมันความคิดอะไรมันพิสดารมากเลยนะ
ครับ
คิดอย่างนี้อีก แบบไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้ของที่มันทำมาเนี่ยมันเลียนแบบเนี่ย
ครับ
ก็เราจับพลังมาแล้วเองเนี่ยมันไม่ใช่ของหลวงปู่ของท่านทั้งหลายเนี่ย
รู้อยู่แล้วรู้
ใช่ครับเพราะตอนเนี้ยเราเริ่ม
อยู่แล้ว
เรารู้ไงเราเริ่มอธิษฐานจิตอะไรได้แล้วเรารู้แล้วไง
ครับ ครับครับ
เราก็บอกเลยบอกว่าเนี่ย อันเนี้ยถ้าเป็นพระที่เข้าพิธีเสริมมา ไม่ใช่ของครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกมาแต่ดั้งเดิมเนี่ย
ครับ
ก็ขอให้พลังที่อยู่ในเนี้ยสลายหมดสิ้นนะ
อืมอธิษฐานขอให้
อธิษฐานสลายได้ด้วยนะครับพออธิษฐานปุ๊บแล้วเราก็มาจับสลายจริงๆหมดเลย
คลาย ครับ อืมอืม
บางทีก็อยู่วันสองวันก็หายไป
อืม
นะแต่ถ้าเกิดแต่ช่วงหลังเนี่ยอธิษฐานแป๊บเดียวหายเลยเพราะจิตเรามันแรงไงแต่ก่อนอ่ะจิตเรายัง
อืม อืมหนูมีแรงครูด้วยเนาะ
ใช่จิตเรายังไม่เท่าไหร่ก็ คือเรารู้แหละไอ้เนี่ยเสริมมา
แล้ว
ทำเลียนแบบมาเนี่ย
ทีนี้ อยู่ตรงอย่างนั้นน่ะนานไหมอาจารย์กว่าที่อาจารย์จะมาประยุกต์ใช้กับ
อืม
พลังงานของคนทั่วไป
นานนะ
คืออันนั้นน่ะเรารู้อาจารย์รู้ถึงพลังงานบารมีของครูบาอาจารย์แล้ว
อืม อืม อืม
แต่คราวนี้เอามาประยุกต์ใช้กับคนเนี่ย อาจารย์มาคิดแบบไหนหรือ
โอ้มันคือคนจริงๆเนี่ยถ้าผมที่ผมใช้กับคนแล้วก็ฮวงจุ้ยในบ้านเรือนเราต่างๆเกี่ยวกับหลักฮวงจุ้ยก็ดีเนี่ย
ครับ
รู้สึกเพิ่งเข้ามาประมาณ2 ปีเองนะ
อ๋อ2 ปีหลังเนี่ยที่ณตอนนี้โอ้แสดงว่า
ใช่อ่ะเรื่องพัฒนามา 2 ปีเอง
อาจารย์ก็อยู่แต่กับพระเครื่องแล้วก็พุทธคุณอย่างเดียวเลยครับผม
ใช่ครับ ใช่ใช่ คือยัง
กว่าจะเอามาประยุกต์เป็นอาจารย์เนาะ
ไม่ได้ดูในตัวคนเท่าไหร่
อืมครับ
ประมาณ2 ถึง 3 ปีประมาณเนี่ยพวกเนี้ย
ยังไม่คิดถึง
2 ถึง 3 ปีเนี่ยคือเริ่มเข้ามาในทางที่ว่าเราสามารถเอาในเรื่องของการจับพลังคุณเนี่ยเราสามารถมาดูตัวคนได้
อืม อืมครับอืม
เช็คในตัวคนนะก็มีพลังเหมือนพระเครื่องนี่แหละ
ครับ
มีขึ้นพลังงานนะแต่ว่าพลังงานมันรู้อีกได้เลยนะแต่เดี๋ยวเราจะพูดกันไปใน EP ต่อไปดีกว่าเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้คือเราจะไล่เป็นอันดับก่อน
ครับ
นะก็คือในเรื่องของอะไรนะ <coughs> ของพลังงาน
ครับ
ที่เราเชื่อม
ครับ
ไปกับเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในรูปภาพแล้วเราก็มาเทียบกับวัตถุมงคลที่ท่านสร้าง
ครับ ครับ
คือมันจะต้องตรงกัน
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นคือเราพอรู้ว่าเอ๊ะเนี่ยมันเป็นของเสริมนะ
ฮะ
ไปเข้าวิธีใหม่มาเนี่ยเรารู้ละ แล้วก็พิมพ์ทรงพิมพ์ไหนก็ดูไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่ามันมีพลังไง อธิษฐานสลายพลังได้อีก
อืมครับ
คือล้างเอาคลื่นพลังงานทุกคนที่เขาอธิษฐานมาใหม่เนี่ย
อืมครับ
ออกไปได้เพราะเนื่องจากพระนั้นน่ะเขาเรียกเจตนาไม่บริสุทธิ์แล้ว
เจตนาว่าอยากจะทำมาเสริมมา
ใช่คือทำมาเสริมแล้วก็คือเจตนามาเพื่อหลอกลวงอยู่แล้ว
ทำให้เหมือน อันนี้คือไม่ใช่พระใหม่หมายถึงว่าพระใหม่ที่ ทำมาย้อนยุคทำมาที่ว่า
คือใช่ครับ
ม
ก็คือทั้งหมดอ่ะบิ๊กคือทั้งหมดคือทั้งพระที่เก่าแล้วก็ทำปลอมมาด้วย
ี อ๋อครับ ทำปลอมมาด้วยอืม
ตอนนี้พอเรารู้แล้วพลังไอ้เนี่ยมันคือไม่ใช่ของครูบาอาจารย์แน่ๆเจตนาทำปลอมมาอธิษฐานนะแล้วให้เขาพลังอะไรเนี่ยเขาหายสลายหมดเนี่ย มันก็ไปได้ภายในแป๊บเดียวเลยนะ
ครับครับ
อันนี้คือสิ่งที่เหนือเชื่อเพราะว่าเราต้องเจอเอง นะครับแล้วอย่างลูกศิษย์อาจารย์เอเนี่ยผมก็ให้ลองให้ดูเลยว่าบางทีของอย่างวัตถุมงคลไหมอย่างเช่นวัวธนูอ่ะ
ครับ
ที่ผมเคยอย่างให้บิ๊กหรือให้ไหลสัมผัสดูใช่ป่ะจำได้ป่ะ
ครับ ครับ
แค่วางทับอ่ะ
ครับใช่ใช่
อันนี้สายก็เรียกสายล่างใช่ป่ะที่เป็นผีเป็นวิญญาณอ่ะ
ครับใช่ ใช่ครับ
ลองเอาพญาธนูทองเทพฤทธิ์วางทับนี้อธิษฐานเลยบอกพ่อส่งดวงวิญญาณเข้าไปให้หมดไปภพภูมิเลยนะพ่อนะถ้าเป็นเขาเนี่ยปลดปล่อยเขานะพ่อนะ
อ่า ครับ ครับ
ไปไหม
ไปหมดเลยกลายเป็น
หมดไม่เหลือ
มันเหมือนจะเคยมีอ่ะไออารมณ์ที่ว่า
ใช่
เหมือนเสื่อมอะอาจารย์ที่แบบว่า
ใช่มันเหมือนเสื่อมอ่ะ
มันเหมือนจะปึ๊ดแล้วก็พอไปอ่ะมันเหมือนจะติดแล้วมันก็อะไรเงี้ยไปหมดผ่อนแรงหมด
ไปเลย ไปเลย นั่นก็คือความอัศจรรย์ของเรื่องของพลังงานเรื่องของพุทธคุณที่เราจริงๆเราไม่ควรมองข้ามเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยถูกมองข้ามนะ
ครับ
ถูกมองข้ามแล้วเรามัวแต่ไปหลงอย่างอื่นคือในเรื่องหลงกล้องมั่งหลงอะไรมั่งหลงวิทยาศาสตร์มั่ง
อ่า มันก็มีหลายๆศาสตร์หลายทางของคน
นะครับ ผมก็เลยบอกว่าอย่าลืมนะว่า ไอ้สิ่งที่เราดูกันทุกวันเนี่ยเราบอกว่าธรรมชาติเป็นสิ่งที่ มนุษย์ไม่สามารถทำลอกเลียนแบบได้มันเป็นต้องธรรมชาติเกิดจากธรรมชาติเท่านั้นแต่เราลืมมองย้อนกลับไปว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย
ครับ
ไอ้ที่ว่ามนุษย์ทำไม่ได้นะต้องเกิดจากธรรมชาติเท่านั้นน่ะก็คือสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมา
ครับ
นะเราลองย้อนกลับไปดูดินะก็คือสิ่งที่มนุษย์ทำที่เราส่องเราดูอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับ
ขึ้นจอใหญ่จออะไรก็ตามเนี่ยก็คือมนุษย์ทำขึ้นมา
อืม
แล้วถามว่าไอ้สิ่งมนุษย์ทำผมก็คือผมสำรวจมาหมดแล้วนะครับพระบางองค์เนี่ย อายุประมาณไม่ถึง10 ปี3 ปี5 ปีเนี่ยพอไปดูปุ๊บ แคนไซต์ขึ้น
อืม
เขาส่งไปเขาก็เจอแคนไซต์
ครับ
นะที่ก็บอกว่าอันนี้ถึงยุคด้วยต่างหาก
ครับ
ทั้งที่เรารู้อยู่ว่าพระองค์เนี่ยสร้างมาประมาณ 3-5 ปีประมาณไม่เกิน10
ครับ
ปีอย่างเงี้ย
ครับก็คือเจตนาทำเสริมทำอะไร
ใช่ทำเสริมมาแต่ว่ากล้องเนี่ยมัน ไม่ค่อยอะไรฮะมันไม่ค่อย
มันบอกอย่างนั้น
เขาเรียกไม่ค่อยแบบ คำนวณในเรื่องลบ
อืม
ออกข้อมูลมาไม่ค่อยลบแบบออกข้อมูลมาจะเป็นบวก
ครับ จะ เน้นไปทางดีซะส่วนใหญ่
เน้นทางดีคือเอาใจคนที่มาดูมากกว่าประมาณนั้นน่ะ
<laughs> ครับ
คือจะอะไรมาแล้วแต่มันจะแท้หมดเลยมันจะดีหมดมันจะถึงยุคหมดเลยเนี่ยนั่นก็คือเหตุที่เราสำรวจแล้วก็ศึกษามาแล้วก็เราก็พบข้อมูลว่าอ๋อมันเป็นไปอย่างนี้
ครับ ฮะ อืม
มันเป็นจริงนี้
ครับ
ก็ถึงว่าไงพอเรารู้ปุ๊บ เราก็ เบรกได้ทันว่า
ครับ
อันนี้เราสมควรที่จะเชื่อถือได้ขนาดไหน
ครับ
เห็นไหมมันอยู่
ก็แล้วแต่วิจารณญาณคน
ใช่มันอยู่ที่เรารู้ไงพอเราศึกษาศาสตร์เนี่ย เรารู้ด้วยแล้วเราที่มาที่ไปแล้วเราเอาของที่เรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ของเนี่ยอายุมันไม่ได้แน่นอนหรอก
ฮะ
มัน5 ปี10 ปี3 ปีนี่แหละเรารู้อยู่ทั้งรู้อยู่แหละของเพราะของมันเพิ่งเกิดเพิ่งทำแต่พอไปขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่ามีออร่าไอ้มีอะไรนะมีแคลเซียมแคลไซต์
มีถึงยุคเนื้อแข็งอะไรคาบ
มีความเก่ามีเนื้อถึงยุคมีคราบอะไรเงี้ย คือถึงยุคอันนี้100 กว่าปีแน่นอนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับมันก็เลยบ่งบอกว่าแสดงว่ากล้องเนี่ยไม่สามารถให้คำตอบไม่สามารถตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจน
ครับ
ก็คือเหมือนทั่วไปอ่ะ
ครับ
ผมก็เลยมามองว่ามันได้ในเรื่องของความสวยงามได้ของศิลปะที่มันขยายขึ้นมานะครับ
ครับ อืม
สิ่งที่มันขยายขึ้นมาให้เห็นดูสวยงามดูอะไรเงี้ย แต่ท้ายสุดแล้ว กล้อง 10x
ครับ
กับกล้อง 1000x เนี่ยมันต่างกันที่ว่ากล้อง 10x จะขยายได้น้อยกว่าแต่ถามว่า ดูข้อมูลดูอะไร ออกมามันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อ่ะ
อืมครับ
ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เพราะเขาก็เล่นกันมานานในเรื่องของกล้องเล็กกล้อง 10x เนี่ยเขากล้องอะไรเนี่ยก็คือ มันก็ทั้งคู่อ่ะ
ครับแต่ก็แล้วแต่นะอาจารย์เป็นศาสตร์แล้วแต่คน
มันไม่สามารถฟันธง คือจริงๆอ่ะในเรื่องของการดูพระสมเด็จเนี่ยมันยาก
ครับ
ไม่ใช่ง่ายนะมันยากนะเพราะไม่มีใครเกิดทันไง
ใช่ครับ
แล้วดูแล้วบางที
ไม่มีตัวอย่างด้วยว่าอันเนี้ย
ใช่
ของท่านแน่ๆอยู่ที่กุฏิท่านไม่
ใช่ มันมาจินตนาการ มันไม่ได้ไงนะผมบอกว่าบางทีบางครั้งเนี่ย
ครับ
ผมก็ดูได้ไอ้กล้องขยายกำลังขยายสูงถ้าผมจะดูอ่ะ
ครับ
ก็นั่งอย่างเดียวอันนี้แคนไซส์เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ดูหมดแล้วบอกว่าเนี่ยจุดเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอันเดือดกันอะไรเราดูได้หมดก็เหมือนกัน
ครับ ครับ
แค่มานั่งวิเคราะห์แล้วก็นั่งจินตนาการไปเรื่อยประมาณนั้นน่ะ
ครับ
ตามภาพที่มันขยายขึ้นมาที่กล้องมันบอกเขาเลยบอกว่าบางทีมันก็
ครับ
หลงไปเลย
อืมครับ
หลงกล้องเหมือนกันนะ
ครับมันสวยมันงามไปหมด
แต่มันสวยมันงามเพราะผมเทสอ่ะเพราะจริงๆอ่ะผมส่งไปหลายที่
อืม
นะให้ FC ไปดูหลายที่มา ก็อย่างที่บอกอ่ะเรารู้ทั้งรู้อยู่แล้วล่ะแต่เราอยากจะรู้ว่าเอ้ยพอเอาไปขึ้นกล้องแล้วเป็นไงก็ดีหมดอ่ะ
ครับ
ไม่มีอันไหนไม่ผ่านเลยนะ
ครับ
พระอายุ5 ปี10 ปี3 ปีเลยที่เขาทำใหม่ๆเนี่ยแต่มันถูกกระบวนการหมักแล้วก็มันได้ไง
อืม
หมักดีแล้วก็ทำดีทำผิวเผลดีไง
ครับ
นะพอไปขึ้นกล้อง นี่มันใช่หมดอ่ะ
สวยใช่ไปหมด
นะมันใช่หมดอ่ะ นะอันนี้ก็คือเป็น อีกข้อหนึ่งในการพิจารณา
อีกแง่มุมหนึ่งให้มองให้คิดพิจารณา
จะคือให้เราเนี่ยพอที่ผมบอกอาจารย์เอกจะเป็นคนที่ศึกษาแล้วก็จะพูดตรงนะครับพูดตรงไปนิดนึงแต่บางครั้งก็อย่างที่บอกอ่ะพูดตรงทีมันก็ไปขัดเหมือนกัน
อืม อืมแต่ก็อาจารย์ก็หวังดีแหละอยากจะเตือนให้คนได้ใช้ของอ่ะที่ว่ามีพุทธคุณมาปกปัก
ใช่ครับ มันใช่ ใช่มันไปขัดกับกลุ่มที่เขาอาจจะเล่นพวกนี้อยู่แล้วก็คนที่ทำธุรกิจกับพวกนี้อยู่
ครับครับใช่ ใช่อาจารย์
แล้วก็ชอบแนวทางนี้ไงมันไม่ไปขัดแต่ที่ผมบอกว่าทุกทั้งหมดทั้งมวลน่ะ
ครับ ก็อยู่ที่ว่าผู้ฟังอะนะผู้ชมว่าจะรับฟัง
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือใช้วิจารณญาณกันเยอะๆทั้งหมดทั้งมวลอ่ะเราก็อย่าไป
ครับ อืม
แบบ ไปฟันเชื่อเป็น 100% เพราะว่าผมบอกแล้ว ผมหวังดีจริงๆนะเป็นห่วง
ครับ แม้แต่เนี่ย ศาสตร์พลังพุทธคุณเนี่ยอาจารย์เคยบอกมาผมยังจำได้แบบว่าแม้แต่ผมพูดเนี่ยก็อย่าเพิ่งเชื่อผม100%มันยังเชื่อผม100%ไม่ได้มันก็ต้องเอาตัวเข้ามาสัมผัสมาศึกษาดูเอ๊ะว่ามันใช่เปล่านั่นแหละถึงจะตอบตัวเองได้อีก100%ครับ
ใช่ ครับ คือการตอบโจทย์และปัญหาที่คาใจได้อย่างเคลียร์และชัดเจนที่สุดก็คือตัวเราเองเป็นผู้ตอบ
ครับ ใช่ครับผมก็อยากให้บอกว่าเปิดใจกัน
ใช่คือปัญหา
แต่ว่าฟังดูศาสตร์นี้ไว้ด้วย
ต่างๆและปริศนาต่างๆมันจะชัดเจนอย่างเคลียร์จนโล่งเลยจงอ๋ออะไรเงี้ยนะ
ครับ
ตัวเราเองอ่ะคือเป็นผู้พิสูจน์ผมเลยบอกว่าศาสตร์พลังพุทธคุณเนี่ยผมจะสอนให้เราเนี่ย เรียนรู้และทำเองให้ได้เพราะเราใช้ตัวเองเป็นคนพิสูจน์แล้วเราจะไม่สนใจผู้ใดเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะเรารู้ว่าเขาไง
เพราะเราห้อยไงเราห้อยแล้วใช่ครับ
เราใช้เอง แล้วถามว่าอย่างที่เรารู้เนี่ยแล้ว แฟนเรารู้ลูกเรารู้เนี่ยถามแล้วเข้ามาจับให้เราดูอย่างเนี้ยน่าเชื่อถือไหม
ครับเขาจะโกหกทำไมอ่ะเขาก็ต้องหวังดีกับครอบครัวอยู่เลย
ใช่ไหม ใช่เขาไม่โกหกเราแน่นอนอะนะดังนั้นผมรู้ว่านี่คือศาสตร์ที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้นะศาสตร์พลังพุทธคุณเนี่ยแล้วเป็นศาสตร์ที่มีอยู่จริงแล้วถามว่าอาจารย์เอเนี่ยเปิดสอนไปแล้ว
ฮะ ฮะ พอแล้วลูก
จำนวน2รุ่นนะรุ่นละ 100 กว่าคนเนี่ยก็คือ
ครับ ร้อยคน
ก็ได้กันเกินครึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันก็มีมาเรียนอยู่เรื่อยๆนะครับมีมาเรียนมาศึกษาอยู่เรื่อยๆนอกรอบนะอย่างที่บอกล่าสุดอะคลิปล่าสุดอะ
ครับ แบบนอกรอบ แล้วก็มีคนเป็น ขึ้นทุกวันทุกวันนะแต่ว่าไม่ได้แบบว่าที่ว่าไม่ได้ลงเรียนไว้อะ
ใช่ คือเขา อาจจะบางทีก็ไม่กล้าเขาเป็นเขาก็แค่รู้แล้วเอาไว้ใช้ประโยชน์แล้วก็อย่างคลิปล่าสุดนะก็น้องอาร์ตอะที่ว่าตาบอดอะ
ฮะ
ยังจับได้เลย
ครับใช่
เห็นไหมก็นับภาษาอะไรอะเห็นไหม
ฮะ
ผมว่าศาสตร์อันเนี้ยมันเป็นศาสตร์น่าทึ่งน่าอัศจรรย์ที่น่าศึกษาเรียนรู้แต่คนส่วนใหญ่อะคือไม่อยากจะมาศึกษาเพราะอะไร
ครับ
มันขี้เกียจสวดมนต์กัน
ครับ <laughs> ใช่
ใช่ไหม มันขี้เกียจสวดมนต์ขี้เกียจปฏิบัติธรรมขี้เกียจที่จะทำความดีกัน
ครับ ครับ
ขี้เกียจที่จะทำบุญ
อืม
เพราะว่าผมบอกแล้วศาสตร์อาจารย์เอเนี่ย มันไม่ใช่ศาสตร์ที่ว่าเรามาใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้กลโกง
ครับ
เสือสิงห์กระทิงแรด
อืมไม่ได้อยากหวังรายได้อะไรไม่มีเลยครับ
ไม่ได้หวังอะไรครับไม่ได้หวังอะไรเลยคือหวังอย่างเดียวนะครับคือให้เราเนี่ยปฏิบัติตนเป็นคนดี
ครับ
นะครับแล้วก็ไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิเพื่อเป็นการเพิ่มฐานบารมีของเราให้สูงขึ้น
ใช่ ครับ ครับ
พอเพิ่มฐานบารมีเราสูงขึ้นปุ๊บเนี่ยเราควรเป็นคนมีเมตตาบุญมันเกิดตลอดอยู่แล้ว
ครับ
นะเราก็เอาตรงเนี้ยเข้ามาต่อยอด
ครับ
โดยการมาศึกษาในเรื่องศาสตร์พลังพุทธคุณ ศึกษาศาสตร์พลังพุทธคุณเนี่ย เราก็จะเรียนรู้ได้ง่ายกว่าคนอื่นเขา
ครับมันก็มันจะเชื่อมครับ
เพราะเรามีพื้นฐานใช่เรามีกำลังเป็นฐานอยู่แล้วกำลังบุญเป็นฐานอยู่แล้วมันก็ความดีกับความดีมันก็ชนกันมันก็เชื่อมได้กันง่ายเห็นไหม
ฮะ ครับ
นะอันนี้ก็คือ ข้อคิดที่จะบอกแล้วก็ต่อตอนนั้นถึงตรงไหนนะ ที่เริ่ม เทีย
อืม
บพลังงานรูปภาพของครูบาอาจารย์กับพระแล้วเนาะ
เด็กกับรูปครับ ครับผมใช่ กับรูปภาพ
แล้วก็
แล้วก็มีสลายพลังงาน
สลายพลังงานเห็นไหมมันเยอะมากนะจริงๆผมบอกประสบการณ์มันเยอะมาก
ครับ
แล้วทีนี้เราก็เลยวนมาเรื่
เนี่ยอย่างเงี้ยพ่อธนูทองเนี่ยอาจารย์ก็เคยให้ผมวางอธิษฐานขอสลายพลังงาน
อง <laughs>
พลังงานร่างของวัตถุหนึ่งอ่ะ ของเครื่องรางหนึ่งแหละที่ว่าเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณเป็นท้าวเวสสุวรรณอ่ะแต่ไม่ใช่เพราะไม่ใช่องค์ท้าวเวส
ครับ อันนั้นเป็น รูปท้าวเวส
ครับ
แต่ว่ามันมีผีอยู่ข้างในมันไม่ใช่องค์ท่าน
ใช่ ครับ
นะครับก็คือถึงที่บอกวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเทวรูปต่างๆเนี่ยวิญญาณอ่ะถ้าเกิดเขาไม่ได้ปลุกเสกวิญญาณชอบนะ
ครับ ครับ
สัมภเวสีมันชอบเข้าไปอยู่
หาที่อยู่
ชอบเข้าไปอยู่เลยแหละ
อืม
นะ ก็หลังจากที่เราได้ ศึกษามาถึงขั้นแบบเอ้ยมันพัฒนามาในเรื่องของการอธิษฐานสลายพ
ครับ
ลังงานที่อยู่ในองค์พระ
ครับ
วัตถุมงคลต่างๆที่เรารู้แล้วว่ามันเป็นของเสริม
เจตนาไม่ดี
เจตนาไม่ดีของเลียนแบบเนี่ย
ครับ
แล้วมันก็เริ่มรู้ขึ้นมาเรื่อยๆว่าเฮ้ยบางทีของบางอย่างเนี่ยเขาเสื่อม
อืม
เขามีเสื่อมได้ตลอดนะ
ครับ
ก็คือเรื่องของการปลุกเสกด้วย
ครับ
นะ การปลุกเสกเนี่ย ถ้าปลุกเสกด้วยกำลังของตัวเองเนี่ย
ครับ
โอกาสเสื่อมสูง
ครับ
ถ้าปลุกเสกถึงแรงครูอ่ะแป๊บเดียว
อืม
แล้วก็อยู่ได้นานคงกระพันคงทนเลย
ครับ
นั่นคือเรื่องของการปลุกเสก นะก็คืออย่างที่ผมได้หมดแล้วผมเรียนรู้มาหมดตั้งแต่ศาสตร์ลูกดิ่งเลยศาสตร์ อะไรนะจับอย่างนี้เอ่ยศาสตร์จับเชื่อมจิตเชื่อมจิตเอ่ยนะ
ครับ ก็ต่อยอดมาเรื่อย
แล้วก็ต่อยอดมาเอ่ยเริ่มสัมผัสพลังที่เกิด จากรูปภาพ
ๆครับ
นะสัมผัสพลังจากรูปภาพแล้วก็เริ่มมาแบบ อธิษฐานจิต
อธิษฐานครับ
อธิษฐานจิตก็คือการปลุกเสกการถ่ายเทพลังงานเป็น นะครับ
อ่ะ
เริ่ม ใช้ การสื่อสัมผัสจากรูปภาพจากครูบาอาจารย์เนี่ยมาเทียบกับวัตถุมงคลได้
อ่ะ ครับ
อะไรเงี้ยนะครับอันนั้นต่อมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการอยู่ดีๆอยากจะสวดมนต์
ครับ
อยากจะสวดมนต์ละ
เริ่มอยากปฏิบัติมากกว่าเดิมละ
เริ่มอยากจะเป็นมากกว่าเดิมเริ่มอยากจะสวดมนต์ละ
อืม
ก็คือ พอเริ่มอยากสวดมนต์นะ โอ้ตอนนี้เอาเลยสวด ทุกวันเลย
อืมอืม
ชินบัญชรเนี่ยเป็นหลักก่อน คาถาเราว่ามาตามปกติอะถวายพรพระอะไรเงี้ยอาราธนาอะไรเงี้ย
ครับครับ
มายังมันเตก็ไล่ว่าจนจบจน เขาเรียกไงแผ่เมตตาน่ะปานาอะไรเสร็จปุ๊บอ่ะ
ครับ
มาแล้วก็มีหลวงพ่อที่วัดสะพานสูงให้บท อิติปิโสฮูช้างมาท่องก็ท่องแล้วก็ตามด้วยชินบัญชร
ครับ ครับ
ใหม่ๆก็ท่องวันละจบ จบเพิ่มมา3จบเพิ่มมา เป็น3จบเนี่ยอยู่นาน
อืมครับ
สวดจนกระทั่งแบบตอนนั้นเนี่ย เริ่มมีอาการหาว
อืมเริ่มมาแล้วมาถึงความเป็นมาเริ่มแล้ว
เริ่มมาอีกแล้วเริ่มมาอีกแล้ว
แล้วเนี่ยผมกำลังจะถามอยู่พอดีว่าแล้วความเป็นมาเนี่ยที่ว่า มาเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยเริ่มแล้ว
ใช่ครับ ก็หนึ่งบอกว่าเนี่ยมันจะมีขั้นตอนของมัน
ครับ
นะครับถ้าไม่เกิดครั้งแรกตั้งแต่เด็กมาเนี่ยอาจจะไม่เจออาจารย์เอในวันนี้ก็ได้นะครับแล้วสิ่งที่ผมเผยแพร่แล้วมาถ่ายทอดเนี่ยคือการถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์จริงที่เราเจอมาทั้งหมด
ครับครับ ครับ
เราศึกษาเราเรียนรู้มาด้วยเองแล้วมันเกิดผลทั้งหมด
ครับ
มันสามารถสัมผัสได้แล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ทั้งหมด
ครับ
นะจับพลังมันก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้
อืมครับ
แต่เราต้องเปิดจิตเปิดใจเอาตัวเองเนี่ยเข้ามาพิสูจน์
ครับ ครับ
อย่างน้องอาร์ตน้องที่เขาตาบอดเนี่ย เขาก็บอกนะอาจารย์ผมก็เจอหลายๆท่านแต่ว่าผมมาหยุดที่อาจารย์เอเพราะว่าของอาจารย์เอเป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้จริง
ครับ อ่าใช่ฮะ
แล้วเขาก็ลงมาพิสูจน์ด้วยตัวเองเขาก็พิสูจน์ได้ของเขาเองด้วยจริงๆไม่ต้องพึ่งใครอ่ะ
ครับ ครับ
เห็นไหมแค่มา มาอาจารย์ทำยังไงเทคนิคอย่างนี้ปุ๊บเราก็สอนประจุพลังงานอะไรเงี้ยทำให้เขาปุ๊บเขาก็สื่อได้
ครับ
เห็นไหม นั่นแหละก็คือ จะได้รู้กันเลยว่าศาสตร์พุทธพลังพุทธคุณมันไม่ใช่เรื่องตลกเรื่องอะไรไอการที่เราสะบัดไม้สะบัดมือมันเป็นรูปแบบของพลังงานอันนั้นอ่ะมันเป็นท่าทางที่บ่งบอกถึงลักษณะของพุทธคุณในด้านต่างๆแต่บางคนอ่ะเขา
ครับ ครับ บางคนเขาไม่ได้ฟังอะไรเลย
ไม่ได้ฟังอะไรเขาก็
มาถึงก็คิดว่าเรามาสะบัดไม้สะบัดมือทำท่านู้นท่านี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ไอ้นั่นน่ะมันบ่งบอกถึงท่าเรารู้เลยนะว่าพระองค์นี้แล้วที่เขาจับอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ
นั่นน่ะ นั่นมีประโยชน์มากนะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเราตามกันต่อไป EP ต่อไปเราก็จะรู้ว่ามันมีประโยชน์มหาศาลจริงๆ
ครับ คราวนี้ก็เข้ามาว่าเรื่องสวดมนต์แล้วเริ่มมีอาการแล้ว
คือ มันมีงี้อีกก่อนนั้นย้อนอีกนิดนึง
ครับ
จับพระบ่อยๆเอางี้เอาสวดมนต์เริ่มมีอาการ สวดมนต์เริ่มมีอาการเนี่ยเกิดก่อน
ครับ
สวดมนต์เสร็จปุ๊บเนี่ยพอสวดไปเยอะๆนะ มันเริ่มมีอาการหาว
ครับ
ผมไม่รู้ว่าFC หลายๆท่านที่ฟังอยู่อาจจะเจอแบบผมก็ได้นะผมเชื่อว่าหลายๆคนมีอาการแบบนี้น้องบิ๊กเคยไหม
ใช่ เป็น
เห็นไหม
เป็นหาว
ไม่ง่วงอะครับอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ
ครับ
ไม่ได้ง่วงไม่ได้อะไรเลยปรากฏว่าโอ้โหสวดไปหาไปน้ำตาวัดวัดวัดเลยแล้วก็สงสัยก็ไปถามคนที่เขา รู้เขาอะไรเงี้ยบอกว่าเนี่ยเทวดาเขาอยู่ใกล้เรา
น้ำตาไหลน้ำมูกไหลหาวเอาครับ
ตอนนี้พอ สวดบ่อยๆไปเอาเฮ้ยเสียงเริ่มเปลี่ยน